ไม่นะ เรือนำร่องของเรา เรือกองสตัง ถูกจมไปแล้วอย่างนั้นเหรอ ใช่ครับนาย ตอนเนี้ย เรือที่เป็นเรือนำร่องอ่ะ ได้จมลงแล้วเพราะไอ้พวกสยามทั้งนั้นเลย ข้าไม่ยอมเด็ดขาด เรามีเรือรบอยู่สองลำ เพราะฉะนั้นเราน่ะจะต้องเข้ายึดมัน ป้อมผีเสื้อสมุทรและป้อมพระจุลจอมเกล้า ท่าน ท่านในป้อมอังเดขอรับ ว่าอย่างไรหรือ ตอนเนี้ยเรือนำร่องของพวกฝรั่งเศสอะ ได้จมลงแล้วที่ป้อมพระจุลจอมเกล้า แต่ตอนเนี้ย ไอ้พวกเรือรบของฝรั่งเศสมันผ่านป้อมพระจุลจอมเกล้ามาถึงป้อมผีเสื้อสมุทรแล้วขอรับ เอออย่างนั้นเหรอ ถึงข้าน่ะจะเป็นชาวเดนมาร์ก แต่ข้าเป็นนายป้อม ตอนเนี้ยข้าหนีจากป้อมพระจุลจอมเกล้ามา ก็เพราะเหตุที่เจ้าเล่ามาให้ฟังนั่นแหละ ข้ารู้เรื่องหมดแล้ว ขอรับ เพราะฉะนั้น เราจะต้องทำยังไงกันดีขอรับ ก็มีแค่สู้หรอวะ ต่อให้เรารู้ว่าเราจะแพ้ แต่เราก็ได้สู้ เช่นนั้นดีแล้วขอรับ ตอนนี้พวกมันมากันแล้ว เริ่มบรรจุกระสุนเถอะ เอาล่ะ ฝ่ายสยามก็ได้บรรจุกระสุน เอ็งหลบไปก่อน เดี๋ยวจะโดนลูกหลงเอา ขอรับ เอาละ พลปืน พลปืน ระวังยิง กระสุนได้ออกมาแล้ว จะโจมตีเข้าที่ฐานของเรือรบฝรั่งเศส ที่เนี่ยมีปืนอยู่สามกระบอก ยังไงก็ทำอะไรเราไม่ได้อยู่ดี เฮ้ย มันยิงปืนมา ฐานเรือรบของเรา ต้องยิงตอบโต้ขอรับ ได้ไอ้พวกสยาม ข้าอุตส่าห์ รอดจากอ่าวไทยมา แต่ก็ต้องมาเจอที่นี่ โธ่เว้ย ฝ่ายฝรั่งเศสได้ยิงตอบโต้ เฮ้ย ไม่นะปืนของเรา พลปืน ระวัง ยิง ว้าว ไม่นะขอรับ ปืนใหญ่นั้น กลับยิงถูกนายพลของฝรั่งเศสอีกคนนึง ท่าน ไม่ได้ไม่ได้ เราต้องขับเรือ ผ่านป้อมผีเสื้อสมุทรไปให้ได้สิ ฮะ กลัวกันจนตูดแหกเลยเหรอ ถึงข้าจะเป็นชาวเดนมาร์ก แต่ข้าเป็นทหารของชาวสยามไปแล้ว เพราะฉะนั้นน่ะ ข้าไม่มีวันแพ้พวกเจ้าเด็ดขาดเลย ยิง กระสุนได้ยิงโดนเรืออีกครั้ง แต่ทว่าเรือหลวงของฝรั่งเศสกลับยิงตอบโต้ เรือหลวงของฝรั่งเศสได้ยิงมานานมากๆ ท่านนายพลอังเดรถึงกับเครียด เฮ้ย มันจะผ่านไปได้แล้ว มันจะผ่านจากที่นี่ไปได้ ข้าไม่รู้ว่าข้าต้องทำยังไง พวกเราต้องรอด เออ ข้า ข้าไม่รู้จะต้องทำยังไงแล้วเนี่ย ไม่นะ มันจะขับผ่านแม่น้ำเจ้าพระยาไปแล้ว ไม่ ข้ายิงสกัดไม่ทัน พระบรมมหาราชวัง เป็นเช่นนี้ไปได้อย่างไร เจ้าอยู่หัวขอรับ ไอ้พวกฝรั่งเศส มันเอาเรือรบของมันมาจอดที่ท่าน้ำขอรับ ฮะ เป็นอย่างนี้ไปได้อย่างไร ปืนของพวกเราต่อต้านมันไม่ได้หรือ มิได้ขอรับ ข้าพเจ้าเล็งเห็นว่า มันเล็งปืนมาที่พระบรมมหาราชวังที่ประทับของท่านขอรับ ข้าจะอยู่นิ่งเฉยไม่ได้ มิเช่นนั้น มันจะต้องเอาสยามบ้านเมืองของเราไปเป็นอาณานิคมแน่ เหตุการณ์ครานี้ มันล่อแหลมตก เรื่องเอกราชของสยามประเทศของเรามากเลยขอรับ กระหม่อมไม่รู้จะทำยังไงดี ไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้นแหละ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอ็งดูดิ มันเล็งปืนมาที่พระบรมมหาราชวัง ไอ้พวกฝรั่งดังขอ มันจะมาบุกยึดประเทศเราไม่ได้ ข้าไม่ยอมเสียประเทศของเราให้พวกฝรั่งดังขอเด็ดขาด แต่ถ้าหาก มันมาได้ มันก็จะบุกยึดดินแดนของเรานะขอรับ ฝั่งซ้ายลุ่มแม่น้ำโขง ข้ารู้ละว่าข้าต้องทำอย่างไร ท่าน ที่ท่านทรงไตร่ตรองดีแล้วหรือขอรับ ข้าไม่ยอมให้ประเทศของเราอ่ะสูญเสียเอกราชไปเพราะไอ้พวกฝรั่งดังขอ เจ้าอยู่หัว ท่านน่ะทำให้กระผมน่ะต้องเสียทหารและกองกำลังฝรั่งเศสไป ท่านต้องเสียค่าปรับที่โจมตีเรือของเรา เป็นจำนวนสิบล้านฟรัง ฮะ เยอะขนาดนั้นเลยหรือ ใช่ เพื่อเป็นค่าทำขวัญของพวกเรา และท่านจงต้องยอมศิโรราบเสียดินแดนฝั่งซ้ายลุ่มแม่น้ำโขงให้กับพวกเรา มิฉะนั้นเอกราชของท่านอาจจะถูกชาวฝรั่งเศสขโมยไปได้ ไม่ ข้าไม่ยอมสูญเสียเอกราชหรอก ข้าจะยอมเสียดินแดนฝั่งซ้ายลุ่มแม่น้ำโขงให้ก็ได้ ให้ก็แล้วกัน ดี งั้นท่านจงเซ็นสนธิสัญญานี้ซะ สนธิสัญญากรุงเทพ ตกลง ข้าจะต้องเข้าร่วมสนธิสัญญากรุงเทพใช่หรือไม่ ใช่แล้ว และท่านน่ะ ต้องเสียค่าปรับให้เราด้วย มันชักจะหยามค่ากันเกินไปแล้ว ยังไงก็ตามข้าไม่ยอมลดพระเกียรติ ให้พวกฝรั่งดังขอเด็ดขาด ข้าจะเซ็นแล้วกัน อืม ดีมาก เจ้าอยู่หัว ฝ่าบาท เอ็งดูดิ ฝ่าบาททรงเซ็นสนธิสัญญาให้กับพวกฝรั่งดังขอ เอาเงินค่าปรับมา ลำพังเงินถุงแดงคงไม่พอหรอกใช่หรือไม่ แน่นอนยังไงมันก็ไม่พอ เดี๋ยวถ้าข้ามีเพิ่มเมื่อไหร่ข้าจะมาจ่ายย้อนทีหลังนะ ดี และท่านก็ต้องเสียดินแดนฝั่งซ้ายลุ่มแม่น้ำโขงให้กับเรา มันทำให้พวกเราเจ็บช้ำน้ำใจ ไอ้ฝรั่งดังขอ ถ้าทำแบบนี้กับเราตั้งแต่แรก ก็คงไม่ต้องเสียเลือดเสียเนื้อกันหรอกกระมัง ด้วยความเคารพฝ่าบาท เอ็งทำอย่างนี้แล้วยังจะมากล้าพูดอีกว่ามีความเคารพต่อข้า และแผ่นดินสยาม โปรดติดตามตอนต่อไป